สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมความงดงามของสถาปัตยกรรม พระอุโบสถวัดมัชฌิมวาสวรวิหาร วัดเก่าแก่คู่เมืองสงขลา ที่งดงามทั้งในด้านศิลปกรรมและความศรัทธา พระอุโบสถวัดมัชฌิมวาส เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมจีน ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว และมีซุ้มประตูโค้งทั้งสี่ทิศ สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในส่วนของฐานจะยกสูงขึ้นจากพื้น เรียกว่าฐานบัวลูกแก้วอกไก่ มีลักษณะซ้อนลดหลั่นเป็นชั้นๆ เพื่อรับน้ำหนักของอาคาร ลวดลายปูนปั้นบริเวณฐานทำอย่างประณีต แสดงถึงฝีมือช่างโบราณของสงขลา เสารอบพระอุโบสถจัดเรียงอย่างสมมาตร ฐานเสาประดับลายบัวคว่ำบัวหงาย ตัวเสาทรงกลมเรียบ สีขาวสะอาดตา ส่วนหัวเสาตกแต่งด้วยลายกระหนกผสมลายจีน เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะไทยภาคใต้ ที่ผสมกลมกลืนกับวัฒนธรรมจีนได้อย่างลงตัว หลังคาของพระอุโบสถจะซ้อนกันสามชั้น มุงกระเบื้องเคลือบสี หลังคามีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ประดับอยู่ แสดงถึงสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และความอ่อนช้อยของสถาปัตยกรรมไทย ในส่วนของหน้าบันจะประดับปูนปั้นลวดลายสวยงาม ส่วนใหญ่จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑหรือเทพพนม ล้อมรอบด้วยดอกไม้จีนและเมฆหมอก สื่อถึงความเชื่อเรื่องการคุ้มครองของพระพุทธศาสนา และยังเป็นหลักฐานของอิทธิพลจีนที่แพร่หลายในสงขลาอีกด้วย ต่อมาซุ้มประตูและหน้าต่างของพระอุโบสถมีรูปทรงยอดแหลมแบบไทยประเพณี ประดับด้วยลวดลายรูปปั้นและกระจกสีอย่างวิจิตร บานประตูจะแกะสลักดอกไม้และลายเทพพนม ส่วนกรอบหน้าต่างมีลายกระหนกผสมลายพันพฤกษาแบบจีน เป็นตัวอย่างของการผสมผสานสองวัฒนธรรมได้อย่างงดงามและกลมกลืน ในส่วนของภายในอุโบสถตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องพุทธประวัติและชาดก ใช้โทนสีอบอุ่นแบบช่างไทยภาคใต้ มีความละเอียดอ่อน และมีชีวิตชีวา บรรยากาศภายในให้ความรู้สึกสงบ อบอุ่น ศรัทธา และน่าเคารพบูชาเป็นอย่างมาก พระอุโบสถวัดมัชฌิมาวาสจึงเป็นมากกว่าสถาปัตยกรรมที่งดงาม แต่ยังเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงภูมิปัญญา ความศรัทธาของคนสงขลาได้อย่างลึกซึ้ง หากคุณมีโอกาสลองไปสัมผัสด้วยตาตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าความงามแบบสงขลานั้นอบอุ่นและศักดิ์สิทธิ์เพียงใดค่ะ